ข่าวด่วน เตือนชาวบ้านหนองตูม อำเภอเมืองจังหวัดขอนแก่น และพื้นที่ใกล้เคียง ระวังอันตรายจากจระเข้หลุดฟาร์ม นายไกรสร กองฉลาด ผู้ว่าราชการจังหวัดขอนแก่น เตือนชาวบ้านหนองตูม ตำบลหนองตูม อำเภอเมืองจังหวัดขอนแก่น ให้ระวังจระเข้ที่หลุดจากฟาร์ม โดยวันนี้ 18 ตุลาคม 2565 อำเภอเมืองขอนแก่น ได้รับรายงานจากนายสำรองมนตรี กำนันตำบลหนองตูม ว่าฟาร์มจระเข้บ้านหนองตูม ของนายสุวิทย์ นินสาย เจ้าของฟาร์ม ได้มีจระเข้หลุดออกจากฟาร์ม โดยจระเข้ที่หลุดออกจากฟาร์ม เป็นจระเข้อายุ 1 ปี ความยาวประมาณ 1.80 เมตร ถึง 2 เมตร จำนวน 4 ตัว แต่สามารถจับได้แล้ว 2 ตัว คงเหลือที่ยังจับไม่ได้อีก 2 ตัว จึงขอแจ้งเตือนประชาสัมพันธ์ ให้ประชาชนที่อยู่ในละแวกนั้น ห้ามลงเล่นน้ำและเฝ้าระมัดระวังด้วยครับ